ที่หมามันจะกินไก่
เจ้าของไทยแล้วมั้งนี่
แล้วก็ให้บอก กันแต่บ่ทองมีกล้วยด่างอะมันมีชื่อ
คนมีกล้วยด่าง ใจต่ำ
ห่วยบ่ได้บ่เจอหาง่ายๆเด้อกล้วยด่าง
ไม่เห็นเหรอ
ทางนั้นจะปีนไง พ่อ พ่อ เอารถออก
พิมพ์ พิมพ์ก็สัมผัสมาสัมผัสพอเพิ่ง มองไปกู บ้านนอนนั่น เดี๋ยวลูกกูส่งไปเข้ามาทำข่าว อะไรนะข่าวเอามาดีใช่ไหม
ก็พรุ่งนี้อ่ะตีห้าคือ พอดีวิ่งจะไปหาขุดต้นไม้ วิ่งไปตามหมู่บ้าน แต่ไม่รู้บ้านอะไรลืม ลืมบ้าน เลยไปเหลียวเห็นต้นกล้วยด่าง เลยถามซื้อจากยาย ยายก็เลยขายให้ ผมก็เลยได้เอามาใส่กระถางไว้ กลัวหาย
อ่า พอจะรู้จะตั้งราคาพอจะรู้ราคาว่าจะตั้งราคาไว้ที่เท่าไหร่
ราคานี้ยังไม่ทราบ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาประเมินมาเอา ถ้าใครสนใจหรือจะมาติดต่อขอซื้อ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก ศูนย์ หก เจ็ด หก หนึ่ง ห้า หรือมาที่บ้าน บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หมู่ หก ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี